ยิ่งจน ยิ่งขายยิ่งเจ๊ง ทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยมันปัง
ลาออกดีกว่าฉันจะทำธุรกิจแล้วเว้ยไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดเพื่อจะหาเงินเอาเงินเข้ากระเป๋าอย่าทำให้มันลงไปเป็นหนี้ที่มากขึ้นจะเสียธุรกิจนะมันจะทำให้คุณเนี่ยไปเสียสินทรัพย์อื่นด้วยไม่ได้มาเพื่อตามใจคนอื่นไม่ได้มาเอาหน้าต้องดันธุรกิจให้โตด้วยต้องเลี้ยงเขาด้วยให้เขาเติบโตนะการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่มีคำว่าเหนื่อยน้อยลงนะ
ก็วันนี้เนี่ยหลังจากปล่อยให้พี่บีโดดเดี่ยวมานานนะคะหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะจากการไป holiday พักผ่อนที่เมืองไทยนะคะ
ทิ้งเราในช่วงปีใหม่เลย
<laughs> ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
นะคะแล้วก็ต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็วันศุกร์นะคะก็พบกับพวกเราสองคนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหไปไกลมาก EP ที่27แล้วตั้งแต่เราทำกันมานะคะแล้วก็หัวข้อวันนี้นะคะก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะพร้อมกับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
หัวข้อของเราก็คือทำธุรกิจเนี่ยทำไมเนี่ยยิ่งทำเนี่ยยิ่งจนยิ่งขายยิ่งเจ๊งทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยมันปัง วันนี้พี่บีค่ะก็จะมีเคล็ดลับนะคะมาบอกประเทศไทยนะคะแบบผ่านวิกฤตโควิดมาเนี่ยโควิด -19 เนี่ยมาก็ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะพี่บีก็มี2ปีกว่าได้แล้วเนอะแต่ว่าทำไมเนี่ยธุรกิจของบางรายอ่ะของบางคนเนี่ยยังซบเซายังไม่คืบหน้ายังไม่ได้แบบว่าส่อแววว่าแบบจะรุ่งโรจน์สักทีนึงเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรตรงไหนที่เราอ่ะมองข้ามไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวก็มาลองฟังพี่บีนะคะไปปังพร้อมๆกันนะคะในปี 2024 นี้ค่ะ
กลับมาในซีรีส์ธุรกิจนะครับผมก็ประเภทว่าคอนเซ็ปต์ว่ายิ่งทำยิ่งจนยิ่งขายยิ่งเจ๊งทำไมมันเป็นแบบนั้นคือจริงๆนั้นเนี่ย
ค่ะ
จากคำถามของน้องยูเนี่ยพี่ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ย สำหรับแม่ค้าแล้วก็สตาร์ทอัพธุรกิจสตาร์ทอัพ business หลายๆรายเนี่ยก็เริ่มจากความเข้าใจผิดกันเลยนะหลายๆคนนะแต่ว่าเฮ้ยฉันไป ลาออกดีกว่า ฉันจะทำธุรกิจแล้วเว้ย ลาออกแล้วก็ฉันจะมีเงินเยอะขึ้นฉันจะมีเวลามากขึ้นฉันจะ
ไม่ต้องเป็นพนักงานประจำมีธุรกิจ
สบายแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นความเข้าใจผิดหมดเลย
อ้าว
จริงๆนะครับ <laughs> จริงๆความเข้าใจผิดหมดเลยเพราะว่าการทำธุรกิจนะพี่บอกได้เลยมันเหมือนการเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งดังนั้นไอ้คำว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่มีคำว่าเหนื่อยน้อยลงนะมันมีคำว่า
ค่ะ แต่เหนื่อยเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
เหนื่อยเยอะขึ้นใช่เพราะว่าเราต้องเขาเรียกว่าหาเลี้ยงเนี่ยเข้าปากท้องตัวเองไม่พอเนี่ยต้องดันธุรกิจให้โตด้วยต้องเลี้ยงเขาด้วยให้เขาเติบโตนั่นคือสิ่งที่เป็นนะครับแล้วก็ทำงานหนักขึ้นโอ้แค่ทำงานประจำก็เหนื่อยแล้วนะแล้วเอาเงินไปลงทุนธุรกิจอีกนะแล้วก็เริ่มต้นให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะถ้าคนคิดว่าคุณทำธุรกิจแล้วคุณจะสบายมากขึ้นคุณจะมีเวลามากขึ้นอย่าทำไม่ต้องทำเลยธุรกิจอย่าคิดตรงนั้นนะฮะอันนี้เริ่มจากความเข้าใจผิดหลายๆคนของพวกสตาร์ทอัพธุรกิจหรือว่าสตาร์ทอัพ business เลย
แล้วอะไรล่ะคะที่มันจะเป็นเครื่องชี้วัดนะคะว่าธุรกิจเนี้ยมันประสบความสำเร็จเป๊ะปังหรือว่าธุรกิจเนี้ยมันล้มเหลวคะพี่บี
สำหรับเครื่องชี้วัดนะครับเรื่อง
ค่ะ
indicator เนี่ยก็ตัวไหนที่บอกว่าอันนี้ปังอันนี้รอดอันนี้อยู่อันนี้ได้อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วนะพี่บอกได้เลยอย่างที่บอกไปว่าถ้าธุรกิจมันคือการเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งลูกก็คือคนธรรมดาเลยแหละคนหนึ่ง มันจะอยู่ที่ว่าความยิ่งใหญ่ของธุรกิจเนี่ยมันก็อยู่ที่ความฝันและเป้าหมายของเขา ถ้าคนเราเนี่ยนะมันคิดว่าเฮ้ยฉันแค่ทำงานกลับบ้านมีเงินใช้เดือนชนเดือนอยู่ไปวันๆมันก็ไม่แค่นั้นธุรกิจก็จะเหมือนกันเอาแค่นี้แหละธุรกิจแบบว่าเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างงี้มันก็มาได้แค่นั้นนะแต่สำหรับตรงเนี้ยพี่ว่ามันกว้างเกินไปดังนั้นเนี่ยเรามาชี้เป้ากันที่ตัวเลขเลยนะเพราะว่า ถ้าพูดถึงคำว่าคนเนี่ยสำหรับคนนะเงินเนี่ยมันเหมือนอำนาจประเภทหนึ่งเว้ยแต่มันเหมือนมีเวทมนต์มันมีเวทมนต์มีอำนาจที่ว่าเอาเงินไปซื้อโน่นซื้อนี่ได้ ซื้อความ สุขสบายได้ นำไปใช้จ่ายได้ยกคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นได้ธุรกิจก็เหมือนกันสร้างความสะดวกสบายมากขึ้นสร้างภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นทำให้ตัวเองสะดวกสบายมากขึ้นดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เงินเลยพี่ว่าตัวเลข balance sheet เนี่ยมันคือเครื่องชี้วัดที่ดีที่ธุรกิจเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะครับตัวเลข balance sheet ที่โชว์กำไรสุทธิตัวเลขที่แข็งแกร่งนะครับว่าแล้วก็การจัดสรร cash flow ที่ชาญฉลาดว่าไอ้กำไรในปีเนี่ยคุณจะไป management ต่อยังไงในปีต่อๆไปเนี่ยพี่ว่าเนี่ยคือจุดประเด็นหลัก
คือเราต้องวัดกันที่ตัวเลขเลยใช่ไหมคะแบบข้อมูลไม่ใช่ว่ามโนเองใช่ไหมคะพี่บี
มโนเองไม่ได้นะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยแล้วนิยามของความแข็งแกร่งทางด้านการเงินล่ะคะมันคืออะไรแล้วทีเนี้ยเทคนิคที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้เนี่ยมันจะต้องเป็นเทคนิคยังไงคะ
โอเค ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าธุรกิจมันเป็นคนนะพี่ว่าจริงๆมันเริ่มต้นที่ตัวคุณเองเลยไม่ต้องไปมองใครไกลอื่นไม่ต้องไปโทษคนนู้นคนนี้โทษรัฐบาลหรืออะไรต่างๆเลยมันอยู่ที่ตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคือมันจะอยู่หรือมันรอดหรือมันจะเจ๊งเนี่ยก็ตรงเราเนี่ยแหละคราวนี้เนี่ยนักธุรกิจหลายๆคนนะชอบไปรังแกธุรกิจตัวเองอย่างที่บอกไปมันเหมือนการเลี้ยงลูกอันนี้คุณก็อยากให้ธุรกิจมันเติบโตนะมันเป็นไปได้นะคราวนี้ธุรกิจพอมันเริ่มเป็นไปได้แล้วลูกค้าเริ่มเข้าเงินเริ่มเข้ามันเริ่มมีรายได้มันเริ่มมีกำไรคุณก็แม่ตรงนั้นมันหอมหวานจังเลยก็ไปดึงเงินออกมาตลอดเวลาพอคุณไปดึงเงินออกมาตลอดเวลาเนี่ยธุรกิจเขาก็อ่อนแอไม่เติบโตขึ้นไปข้างหน้าสักทีอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นมันเหมือนคุณรังแกลูกตัวเองอ่ะมันเหมือนไปแย่งนมลูกตัวเองอ่ะ
เห็นภาพเลยค่ะ
แล้ว เมื่อไหร่มันธุรกิจมันจะโตนะคือสิ่งที่เป็นดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่ว่ามันต้องเป็นการจัดสรรให้ดีๆแหละน้องยูนะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยมีวิธีง่ายๆไหมคะที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีงามค่ะพี่บี
โอ้วิธีนะอ่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะให้ธุรกิจมันเติบโตไปข้างหน้านะพี่ว่าจริงๆต้องเริ่มจากการสำรวจตัวเองก่อนเลยก็คือเหมือนสำรวจสุขภาพตัวเองอะนะซึ่งจริงๆเนี่ยบัญชีมันก็คือเครื่องชี้วัดที่ง่ายที่สุดละสำหรับเงินทุนนะอันนี้พี่พูดให้ฟังอันนี้พี่ยกเป็น3 scenario หรือว่า3ตัวอย่างนะฮะ ถ้าคุณมีเงินทุนเนี่ยลงทุนไปสัก1ล้าน ผ่านไปสัก2ปีนะผ่านไป2ปีนะจาก1ล้านนะแล้วคุณแปลง1ล้านเนี่ยกลายเป็นทรัพย์สินหรือเงินสดที่เป็นตัวเลขที่หักค่าใช้จ่ายคือหนี้คุณลดน้อยลงเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณมีเงินอยู่5ล้านอันนี้ถือว่าเติบโตอันนี้เป็นเคสแรกอันนี้ง่ายอันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ารายได้คุณเท่าเดิม แต่ว่าค่าใช้จ่ายกลับสูงขึ้นหรือว่ารายจ่ายเท่าเดิมแต่รายได้น้อยลงอันนี้เริ่มเป็นสัญญาณไม่ดีแล้วอันนี้เริ่มอันตรายแล้วนะอันนี้คุณจดเอาไว้ได้ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือถ้ายอดขายเท่าเดิมแต่หนี้สินมากขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นอาการโคม่า ที่ว่าเป็นโคม่าเป็นเพราะว่าหนี้สินเนี่ยมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยนอกจากเสียธุรกิจนะมันจะทำให้คุณเนี่ยไปเสียสินทรัพย์อื่นด้วย เพราะว่าการที่คุณเนี่ยไปมีหนี้สินเนี่ยคุณอาจจะไปกู้แบงก์มาลงทุนมา คุณอาจจะต้องเอาเขาเรียกอะไรเอาสินทรัพย์ไปเข้าเช่นเอาที่ดินเอาบ้านเอาอะไรก็ตามเนี่ยไปค้ำประกันเพราะธุรกิจมันไปไม่ได้เนี่ยมันต้องปิดตัวเลยนะนอกจากคุณจะเสียธุรกิจซึ่งผมว่าคุณก็เสียใจแล้วนะมันจะพาให้คุณเนี่ยไปเสียบ้านด้วยอันนี้คือสิ่งที่เป็นอันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากๆเลยดังนั้นเนี่ยอย่าทำให้มันลงไปเป็นหนี้ที่มากขึ้นต่อให้รายได้น้อยลงนะแต่ว่าหนี้ไม่เพิ่มเนี่ยอันนี้ยังถือว่าเป็นอาการที่โอเค นะครับ
ก็คือพอเริ่มเป็นหนี้นี่ไม่ไหวแล้วนะคะ
ใช่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
อาการโคม่า
คราวนี้เนี่ยพี่จะบอกให้ฟังมันอยู่2เคล็ดลับนะฮะ2เคล็ดลับที่จะทำให้ธุรกิจมันไปได้เนี่ย คือจริงๆเนี่ยพี่มองหลายๆหลายๆก็เรียกว่า startup business หรือว่าแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าหน้าใหม่หลายๆคนเนี่ยที่ตอนนี้ออกมาค้าเขามาค้าขายเยอะแยะเลยเนี่ยที่เข้าใจผิดแล้วก็หลงทางเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากเรื่องนึงคือเอางี้พี่ถามน้องยูน้องยูคิดว่าธุรกิจเนี่ยเราทำขึ้นมาทำไม
ทำเพื่อที่จะได้กำไรค่ะ
ใช่คือจริงๆธุรกิจเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อจะหาเงิน เอาเงินเข้ากระเป๋าแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะครับแต่ว่าเรียกว่าแม่ค้าออนไลน์หรือว่า นักธุรกิจหรือ startup business หลายๆรายเนี่ยหลงผิดว่าธุรกิจเนี่ยก็จะต้องมีหน้าร้านนะเดี๋ยวต้องมีทีมงานนะเดี๋ยวต้องมีเว็บไซต์นะมีแอปพลิเคชันนะมีซอฟต์แวร์มี1 2 3 4ซึ่งไอ้ตรงนั้นมันคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยและค่าใช้จ่ายตรงนั้นแหละมันคือตัวเลขสีแดง ซึ่งถ้าคุณคุมไม่อยู่เนี่ยนะอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลยนะครับแล้วก็คือ การทำธุรกิจเนี่ยอันนี้พี่บอกได้เลยว่าคือการก็เรียกว่าการลงทุนเรียกว่าการลงทุนหรือว่าอะไรเงี้ยมัน normal มันเป็นเรื่องปกตินะครับผมคุณไม่มีบอกเฮ้ยธุรกิจไม่มีค่าใช้จ่ายเลยจริงๆมันต้องมี ไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยพวกค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงครั้งเดียวเช่นค่าตกแต่งออฟฟิศหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้โอเคอันนี้ผมไม่ worry นะแต่ค่าใช้จ่ายต่อเนื่องอันนี้อันตรายคุณต้องคุมให้ดีให้ใครต่อเนื่องเช่นค่าเช่าภาษีเงินเดือนพนักงานอะไรพวกนี้คุณต้องคุมให้อยู่เพราะว่าถ้าคุณไม่อยู่นะมันจะเริ่มเป็นตัวเลขสีแดงที่คุณเอาไม่เอาเขาเรียกคุมไม่อยู่พอมันคุมไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเริ่มมาสร้างเขาเรียกอะไร pressure หรือว่าความกดดันให้กับเจ้าของหรือว่าตัวคุณเองละว่าเฮ้ยมันจะไปได้ไหมธุรกิจอย่างนี้จะรอดไหมนะแล้วก็ บางทีนะนักธุรกิจน้าใหม่อะไรเงี้ยก็ไปหลงดูเฮ้ยดูรีวิวไว้นี่เฮ้ยอันนี้มันเจ๋งมากเลยมันต้องใช่ธุรกิจฉันต้องมีหรือว่าธุรกิจรายนี้ของกำลังมาอ่ะเสร็จแล้วดีไปฟังเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยไทยทำไมไม่ทำกันธุรกิจแบบนี้ของต้องมีอย่างนี้ทำไมไม่ทำแนวนี้ใครก็ทำกันก็ไปฟังเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
ค่ะ
ผมจะบอกให้ฟังนะว่าคุณสร้างธุรกิจมาเพื่อหาเงินใช่ไหมตรงนี้อย่าหลงทางนะ ไม่ได้มาเอาหน้าและถ้าคุณล้มนะ <laughs> ถ้าคุณล้มนะ ผมบอกได้เลยไอ้คนรอบๆตัวเนี่ยเขาไม่ได้มาเจ็บกับคุณด้วยจำไว้ให้ดีนะครับ
คอนเซปต์นี้ไงพี่บีเคยได้ยินไหมคะเจ๊งไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน อ่า
นะเพราะคุณเนี่ยโอ้โหคุณเหนื่อยไปแทบตายนะคุณต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจากแบงก์คุณลงทุนคุณเสี่ยงอยู่คนเดียวคุณเจ็บอยู่คนเดียวคุณเนี่ยทำธุรกิจมาเพื่อหาเงินไม่ได้มาเพื่อมาเอาหน้าหรือไม่ได้มาเพื่อตามใจคนอื่นอันนี้คือประเด็นครับก็ ข้อที่2ก็คือรายได้ปลอม
อืม
รายได้ปลอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นอันนี้คือสิ่งที่เป็นเลย นะอ่ะโอเคพี่จะยกเคสง่ายๆเลยว่ากาแฟกำลังฮิตเลยมันร้านกาแฟเลยที่เมืองไทยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะสมมติเรามีการขายกาแฟเนี่ยแก้วละ70 บาทนะแล้วก็ต้นทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าเม็ดกาแฟค่าน้ำเชื่อมอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่10 บาท น้องยูคิดว่ารายได้เนี่ยมันเท่าไหร่
รายได้ก็60ไงคะ อ่ะ
60นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนคิดใช่รายได้อยู่ที่60 บาทจริงๆนั่นคือรายได้เหรอผมบอกได้เลยว่าผิดทำไมผิด
มันจะต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่คือคุณขาย70 บาทแต่ว่าคุณหักค่าพวกค่าต้นทุนต่างๆเนี่ยหัก10 บาทแต่คุณได้คำนึงหรือว่ายังมีค่าน้ำค่าไฟยังมีค่าเช่า
ค่าแก้ว
ค่าแก้วคนงาน
ค่าหลอด
ได้ค่าคนงานค่าทุกอย่างเลยรวมถึงภาษีรวมถึงแวตตรงนี้เนี่ยมันเอามาคำนวณแล้วหรือยังอันนั้นคือนั้นเป็นรายได้ปลอมที่คุณมองเห็นแล้วก็ถึงค่าใช้จ่ายที่คุณมองไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้คือประเด็นเลย แล้วก็คำถามที่ผมเจอจากหลายๆคนที่เป็น Startup Business มาถามว่าผมอยากให้ธุรกิจมันเติบโตเท่านี้เท่านี้ผมจะทำยังไงผมก็ถามเขากลับว่าถ้าคุณอยากให้ธุรกิจมันเติบโตขึ้นเท่าไหร่ต่อปีนะจริงๆก็คืออยู่ที่เงินที่เหลือเก็บอยู่ในรูปของกำไรสุทธิ รวมถึงทรัพย์สินที่คุณมีเพิ่ม นะที่หักค่าใช้จ่ายไปหมดแล้วหักค่าภาษีหักหนี้คงเหลือหักอะไรก็ตาม คราวนี้พอมาประเด็นอย่างเงี้ยพี่จะยกตัวอย่างง่ายๆอยู่
ค่ะ
สมมุติว่าลงทุน1ล้านบาท1ล้านบาทนะแล้วเราอยากให้มันเติบโตสัก 20% แปลว่าเราต้องมีเงิน 200,000 ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเราต้องมีเงิน 200,000 คราวนี้ถ้าเรายอดขาย 500,000 เนี่ย นะเราหักให้เรา ยอดขาย 500,000 แล้วก็มีค่าใช้จ่ายหักค่าใช้จ่ายไปหมดแล้วหักหนี้สินไปหมดแล้วแล้วก็หักภาษีแล้วด้วยแปลว่ากำไรสุทธิแล้วนะ ก็คือ 300,000 บาทตอนนี้เนี่ยเราจะมีกำไรเนี่ยก็คือ 200,000 แปลว่าเราเติบโตตามเป้า 20% ใช่ไหม
ใช่ก็คือหักค่าใช้จ่ายไป300,000กำไรสุทธิ200,000นั่นก็20%ค่ะ
ตามเป้านะครับ
ค่ะ
ผิด ผิดอีกแล้วนะครับคือการทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหมือนคุณเลี้ยงลูกอ่ะคุณคิดว่าเฮ้ยคุณมีนมให้ลูกแล้วนะมีแพมเพิร์สแล้วนะ
ค่ะ
มีเตรียมเรื่องอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคุณคิดเผื่อหรือยังว่าลูกต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษา แล้วค่าพยาบาลล่ะและอะไรอื่นๆอีกล่ะตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนธุรกิจถ้าหากวันหนึ่งธุรกิจคุณเนี่ยมันไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งไปได้เนี่ยไอ้สินทรัพย์ที่คุณซื้อเอาไว้เช่นอุปกรณ์สำนักงานคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะปรินเตอร์เนี่ย มันมีค่าเสื่อมในตัวมันเองหรือถ้าคุณอาจจะซื้อคอมพิวเตอร์สเปคเทพมาสักตัวหนึ่งอาจจะโหราคา 300,000 บาทเนี่ยคือเครื่องนี้เนี่ยฉันภูมิใจมากทุกอย่างเลยผมถามหน่อยดิมันจะอยู่กับคุณได้สักกี่ปี5ปีมันก็เริ่มไปแล้วแต่ตอนนี้คุณขายทิ้งเนี่ยคุณจะขายได้ราคาเท่าเดิมหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นนะครับ
แล้วมาเทคนิคล่ะคะมีเทคนิคอะไรบ้างนะคะที่จะสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจนะคะไม่ให้เจ๊ง
ง่ายมากเลยทำให้ธุรกิจไม่เจ๊งก็คือยังไงก็คืออย่าขาดทุนนะ อย่าขาดทุนนะครับก็คือคุณอย่าให้ตัวเลขสีแดงเนี่ยมาชนะตัวเลขสีขาวอันนี้สำคัญเลยอย่าให้รายจ่ายทะลุรายได้ อันนี้จำเป็นมากๆนะครับบางทีนะปีนี้เนี่ยกำไรน้อยมากเลยมันได้เท่านี้เองแต่มันก็ยังดีที่ไม่ลงไปเป็นหนี้อันนี้คือประเด็น
ค่ะ
และคราวนี้เนี่ยพอมันมีเงินเหลือนะคราวนี้มันก็อยู่ที่ความฉลาดของผู้ประกอบการแต่ว่าจะเอาเงินที่มันมีเหลือเนี่ยบางทีอาจจะเยอะหน่อยหรืออาจจะมากหน่อยขึ้นอยู่กำไรแต่ละปี แล้วเอาไป management หรือเอาไปคิดต่อทำอะไรในปีหน้าอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นซึ่งอันเนี้ยพี่จะพูดอันดับแรกก่อน นะครับก็คือเรื่องของการเดินเกมรุกนะสำหรับคนที่ต้องการจะ upscaling business ผมเรียกว่า upscaling business นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโอ้ฉันจะทำกลยุทธ์ลดแลกแจกแถมทำแบบว่า aggressive marketing อะไรประมาณว่าขึ้นมา โอ้ทางดิจิตอลหรือว่าทาง online marketing เป็น pop-up โผล่ขึ้นมาเลย ลูกค้าเห็นแล้วต้องซื้อกด 1 2 3 กระชากเงินออกจากกระเป๋าบัญชีลูกค้ามาเข้าบัญชีเรา หรือว่าอาจจะแบบว่า โอ้โหทำโปรโมชั่น ซื้อ 2 แถม 2 อะไรก็ว่ากันไปนะหรือจะทำเป็น co-brand หรือว่าคุณจะต้องการจะทำการอะไรแหละเปิดสาขาเพิ่ม หรือว่าแม้กระทั่งการเปลี่ยนแพลตฟอร์ม ไม่ว่าคุณทำร้านอยู่แล้วคราวนี้ก็มาเพิ่มแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยบนแอปพลิเคชันขายของขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ อันนี้ผมไม่ว่าแล้วแต่คุณเลยนะครับ อันนี้ฟรีสไตล์มันเป็นเกมรุกที่คนถนัดไม่เหมือนกัน แต่ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องจดจำไว้ให้ดีคืออย่าเดินเกมรุกจนตัวเองตาย คืออัดมากจนค่าใช้จ่ายมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนคุณคุมตัวเลขสีแดงไม่อยู่ อันนี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายละน้องอยู่
เกิดว่าเราเดินเกมรุกแล้วเนี่ยตัวเลขมันก็ยังคงเป็นสีแดงต่อเนื่องเนี่ย ก็ต้องหันมามองเกมรับกันบ้างนะคะก็คือ downside business นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยในเมื่อเรารุกขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยังไม่ช่วยทำให้ตัวเลขเนี่ยกลับมาเป็นสีขาวได้เนี่ยเราก็มามองว่าเนี่ยมีอะไรที่เราจะไม่มีหรือเราตัดออกไปแล้วเนี่ยธุรกิจเราก็ยังอยู่ได้ ขาดเขาไปก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะ
ใช่ก็จะเป็นพวกค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นทั้งหลายนะคะ
คือบางทีเนี่ยโอ้โหบางทีเราเดินเกมรุกให้ตายเลยนะแต่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะคือลูกค้ามันไม่มีตังค์อ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูเกมรับใช่ไหมตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าอันใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกหน้าร้านใช่ไหมเพราะเราต้องแบบว่ามีสถานที่นะมีค่าเช่าตรงนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ถ้าเราตัดออกไปได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านที่แบบว่าจับต้องได้ก็ได้แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์แทนเพราะว่าสมัยนี้นะคะด้วยเทคโนโลยีอะไรแล้วเนี่ยคนหันมาช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็เยอะตรงนั้นก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้นะคะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของพนักงานเวลาเรามีหน้าร้านเนี่ยเรามีพนักงานใช่ไหมคะมีแรงงานที่เราจะต้องจ้างมาตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยถ้าเกิดว่าเราหันมาเพิ่มในเรื่องของ AI นะคะก็คือจะได้ลดต้นทุนนะคะในการจ่ายค่าแรงนะคะแล้วก็มาพัฒนาทางด้านของ AI เนี่ยให้มันทำงานแทนคนได้นั่นเองนะคะ
อันนี้คือเรื่อง downside เนาะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายใหญ่สุดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเนื่อง มีอะไรบ้าง
แล้วทีนี้เนี่ยหลายธุรกิจยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็รุ่งเรืองมากๆเลยในอดีตเนี่ยแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยหันมามองอีกทีเนี่ยมันก็ปิดตัวลงไปหมดแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรคะพี่บี
อันนี้จริงๆเป็นเรื่องน่าเศร้านะพี่จะเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับบางทีเนี่ยมันก็มีคือพอมันยิ่งใหญ่แล้วคิดว่าเนี่ยคือความสำเร็จสูงสุดของฉันแหละพอมันคิดในเวนี้เนี่ยบางทีมันมีอีโก้มาบังเราคิดว่าเราเป็นอมตะแล้วใครๆก็ฆ่าฉันไม่ตายแน่นอนนะอีโก้บังตานะคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพี่บอกว่าธุรกิจมันเหมือนคนเนี่ยมันจะมีเรื่องของ unlearn แล้วก็ relearn นะครับเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันหมุนไปเร็วไปมากๆในข้างหน้า โลกมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของแฟชั่นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะ บางทีหลายๆอย่างที่เรารู้หรือว่าเราเก่งในอดีตเนี่ยบางทีมันมาใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบันอันนี้คือสิ่งที่เป็นพี่ยกตัวอย่างอย่างธุรกิจอย่างฟิล์มถ่ายรูปสมัยก่อนโอ้โกดักทุกคนต้องพึ่งพานะเดี๋ยวนี้ก็หายไปแล้วหรือแม้กระทั่งห้องสมุดเนี่ยสมัยก่อนต้องไปกันตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปเป็นฟิล์มเป็นแผนที่เป็นห้องสมุดเนี่ยมันกลับมาอยู่ในรูปของแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนทั้งหมด อันนี้คือโลกที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จะพูดให้ฟังว่าบางทีนะคุณบอกว่าอุ้ยคุณบีบอกว่าต้องทำตัวเลขให้ตัวเลขรายรับมากกว่ารายจ่ายทำให้มันเกิดกำไรสุทธินะทำให้ภาษีหักภาษีไปแล้วนะหักอะไรทั้งหมดแล้วนะเรื่องของหนี้สินด้วยนะ ผมบอกได้เลยว่าบางทีนะตัวเลขที่ balance sheet ที่แข็งแกร่งเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำกำไรมา2ปีที่แล้วปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็ทำกำไรแบบแฮตทริกเลยนะ ก็ไม่ใช่เครื่องการันตีนะครับว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะอยู่มั่นคงตลอดไปไม่ใช่เลยนะคือจริงๆก็มีคำพูดหนึ่งของคุณเลวิสนะครับเขาบอกว่า whatever made you successful in the past won't in future ตรงตัวมากๆเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอดีต มันไม่ได้แปลว่ามันคือเครื่องการันตีที่ทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้ในอนาคตนะครับ
เรื่องของความรู้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะเป็นหัวใจในการทำธุรกิจเลยใช่ไหมคะ
คำตอบก็คือจริงๆความรู้นะครับเรื่อง unlearn relearn นี่สำคัญถามว่าความรู้ก็สำคัญนะครับแต่จริงๆถ้าให้พี่พูดเป็นเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยมันแค่ 1% แค่ 1% เท่านั้นเองนั่นคือความสำคัญของความรู้ นะในการทำธุรกิจคราวนี้เนี่ยพี่จะยกตัวประเด็นตัวอย่างอย่างเช่นพี่เห็นนักศึกษามากมายบางคนเรียนจบมาสูงบางคนจบปริญญาโทนะครับบางคนจบปริญญาเอกก็มีแล้วก็จบจากต่างประเทศได้ดีกรีสูงๆบางคนไปโอ้เรียนคอร์สเข้าคอร์สพิเศษมาเป็น10 คอร์สไปฟัง life coach ไปทำอะไรมากมายอ่านหนังสือเยอะแยะแต่ธุรกิจเจ๊งแปลกไหม อันนี้คือสิ่งที่เป็นนะครับเพราะว่าอีก 99% ที่เหลือเนี่ยมันมาจากความอุตสาหะ ก็เหมือนการเลี้ยงลูกที่พี่พูดไปเลี้ยงลูกมันไม่ใช่ว่าฉันทุ่มทุกอย่างเลยในวันนี้สุดยอดมากแล้วพรุ่งนี้ ลูกก็ นอน อดไปนั่งร้องไห้นะเหมือนกันมันคือการเดินทางมันคือการเลี้ยงลูกมันคือการไปทำให้เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณถามว่าฉันจะมีธุรกิจแล้วฉันจะมีรายได้มากขึ้นฉันจะสุขสบายมากขึ้นฉันจะมีเวลามากขึ้นผมบอกว่าใช่ถ้าธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งผมพูดนะแต่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันคือการเดินทางที่ยาวนานและคุณต้องเหนื่อยเป็น2เท่าเพราะว่าต้องเหนื่อยด้วยชีวิตคุณแล้วไม่พอเนี่ยคุณต้องเหนื่อยในการสร้างเขาเนี่ยให้เขาเติบโตอีกนั่นคือสิ่งที่เป็น และตลอดทางที่ เดินทางยาวนานเนี่ยมันจะมีปัญหามาตลอดเวลาเนี่ยว่าจะโอ้ไอ้นี่จะทำยังไงให้ธุรกิจเติบโตนะจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักเรานะจะทำยังไงให้ลูกค้าเชื่อถือเรานะจะทำยังไงให้เราดูดีกว่า แข่งในตลาดนะทำยังไงถึงจะแก้เกมในเมื่อรัฐบาลมันเปลี่ยนกฎหมายแบบนี้นะโอ้โหสารพัดปัญหาที่จะเข้ามาแต่ถ้าคุณสามารถแก้เกมธุรกิจนั้นได้คุณจะเปลี่ยนจาก problem to solution คือทางออกและเมื่อคุณมีทางออกที่ดีกว่าฉลาดกว่าและพัฒนาสูงไปกว่าเนี่ยมันจะเป็นคำว่า better ไปเรื่อยๆจนเป็นการ improve ก็คือทำธุรกิจคุณเนี่ยเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เพิ่มศักยภาพภายในคุณอันนี้คือสิ่งที่เป็นเลยนะอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าผมพูดได้เลยว่าปัญหาจำไว้นะว่าปัญหามาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะปัญหาเนี่ยคือเพื่อนรักของคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับ
จริงค่ะจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันด้วยนะคะจะทำให้เราอะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ต่างกันกับคนที่เนี่ยแบบว่าชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวพอเจอปัญหาอะไรมาแบบตู้มหนึ่งเนี่ยบางทีเขาจะแบบว่าไม่ได้มีภูมิตรงนี้เนอะ
อืม ใช่
ใช่
คืออย่างที่บอกไว้ธุรกิจมันเหมือนการเลี้ยงลูกนะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวลูกมันพาปัญหาไม่แน่นอนเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยว อึเดี๋ยวฉี่เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็ต้องเข้าโรงเรียนนะเดี๋ยวเขาก็มีไปมันมีปัญหากับเพื่อนนะไปชกต่อยไปแล้วโอ้สารพัดปัญหาเดี๋ยวมันธุรกิจก็เหมือนกันเดี๋ยวมันพาปัญหามาให้คุณเองแล้วคุณจะต้องผ่านมันไปและทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย improve มากขึ้นอย่างอยู่
อันนี้ก็จะฝากไว้นะคะว่าหลายๆคนเนี่ยยิ่งเด็กสมัยนี้นะคะพี่บียุคของโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเข้าถึงกันได้ง่ายมากทำให้เราอ่ะจะเสพแต่สิ่งสวยๆงามๆเสพภาพความสำเร็จของคนอื่นนะคะจนหลงคิดไปว่าเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันได้มาง่ายๆนะคะทำให้เรื่องของความอดทนเนี่ยมันก็จะขาดไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างอ่ะมันมีเวลาของมันนะคะอยากให้เราเนี่ยเข้าใจตรงจุดๆนี้ด้วยนะคะไม่ต้องอะไรเลยยกตัวอย่างอย่างคนท้องเนอะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยท้องเนี่ยมันก็ต้อง9เดือนใช่ไหมคะกว่าจะเห็นหน้าลูกได้ต่อให้เราอยากจะเห็นหน้าลูกเราเนี่ย3เดือนแล้วไม่ไหวแล้วอยากเห็นละอยากรู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหน้าตายังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้มันผิดกฎของมันใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็มีเวลาของมันหรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยจะเพาะปลูกต้นไม้เนี่ยเรามันใส่ปุ๋ยพรวนดินดีๆเข้าไปเนี่ยมันก็มีเวลานะคะที่จะเห็นผลเห็นใบงอกงามขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ทุกอย่างมันใช้เวลาก็ขอให้เนี่ยทุกคนเนี่ยนะคะอยู่ขอให้แค่เราเนี่ยยังอยู่ในลู่ในทางนะคะต่อไปนะคะไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดบางคนรีบเนี่ยใจร้อนแบบว่ารีบรวยทำอันนี้ไม่รวยสักทีหันไปจับพวกธุรกิจสีเทาสีดำอ่ะรวยเร็วกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีราคาของมันนะที่เราต้องชดใช้นะคะก็อยากจะฝากตรงนี้นะคะ
ใช่ก็ฝากไปนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือความสำเร็จมันไม่มีทางลัด นะมันไม่มีตัวช่วยมันเหมือนการเลี้ยงลูกมันเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆดังนั้นคุณต้องเหนื่อยมากขึ้นทุ่มเทให้มันเติบโตและถ้ามันเติบโตเลยเนี่ยมันจะทำให้คุณสุขสบายมีเวลามากขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่ใช่ล่ะนะโอเคก็ฝากไว้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเวลานะครับก็เจอกันใหม่นะปีหน้านะน้องยูเนาะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ